ช่วงพักเบรกก็ มา อัปเดต การปลูก อันนี้ก็เป็นหม่อนนะฮะหม่อนผมก็ปลูกแล้วมันจะงามแบบ มันก็จะงามแบบนี้นะฮะ อันนี้ปลูกไว้ได้ ประมาณสัก6 เดือนได้นะฮะ ก็มีให้กินแล้วนะโน้มกิ่งเอานะครับ ปลูกง่ายฮะ รสชาติดี นี่ก็จะเป็น น้อยหน่าเกษตรเขียว2นะครับ นี่จะเป็น ส้ม บางมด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  มดขึ้น <laughs> ไม่ใช่ส้มบางมดจริงๆฮะ สั่งมาจาก Shopee นะ ไม่รู้จะ work ป่ะไม่รู้นะครับ ก็ปลูกคู่กันไปนะฮะ ส้มบางมดอันนี้ส้มโอ ส้มโอนะฮะ ปลูกหลุม2ต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ละมุด กระสวยมาเลยนะฮะ ก็ปลูกคู่กับ มะปรางนะฮะ ก็ถามปลูกคู่ได้ไหม มันก็ปลูกได้ฮะคอยลิดกิ่งถอนกิ่งไม่ให้มันง้ำกันมากนะฮะ สำคัญที่ปุ๋ยอะถ้าปุ๋ยดีๆนะ คือช่วงห่างเนี่ยมันต้องห่างเยอะเลยปลูกคู่ต้นคู่เนี่ย ต้องห่างประมาณ อย่างน้อยเลย6นะฮะไม่งั้นมัน รากมันเดินไปแล้วมันจะไม่ work เป็นส้ม ปลูกคู่นะฮะ ปลูกต้นคู่นะฮะ ออกลูกแล้วนะครับ ส้มบังมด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 นะฮะ ก็เอา เศษใบไม้แห้งครับมาคลุมนะฮะ ครับ นี่ อันนี้เป็นลำไยคิดตั้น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 นะทำไมต้องเอฟเฟกต์ด้วย <laughs> ก็เพี้ยนนะฮะคนเพี้ยนคนบ้าปลูกต้นไม้ก็ จะมีอาการ เพี้ยนๆแบบนี้ครับคนชอบปลูกต้นไม้นะครับสำหรับผมคนเดียวนะคนอื่นอาจจะไม่เพี้ยนอันนี้ลำไยเครือลำไยเถานี่บอกชอบเลยชอบมากเลยตอนเด็กชอบกินนะครับ คือมันจะอร่อยมันจะหวานอ่ะคือกินสดแล้วไม่ร้อนในด้วยนะ เพราะลำไยสมัยเนี้ยที่เรากินแล้วร้อนในอ่ะผมบอกเลยนะจริงๆอ่ะลำไยกินแล้วมันไม่ร้อนในนะ แต่ด้วยอ่ะเขาเอาไป อบแห้งอ่ะ แล้วใช้สารอะไรอบอ่ะผมไม่รู้แหละ ทำให้เปลือกมันกรอบๆอย่างนั้นอ่ะกินเข้าไปนะฮะ ร้อนในทุกรายผมบอกเลย แล้วไอ้พวกขนมกรุบกรอบสมัยนี้นะอย่าไปกินนะครับบอกเลยนะ ปากเปิกนี่เป็นลำมะนาดหมดนะคือลำมะนาดคือเป็นหนองเป็นหนองในปากหมดแหละเพราะมันร้อน เดี๋ยวนี้มันก็ใส่สารอะไรมั่วซั่วหมดคนมันถึงเป็นโรคอะไรแปลกๆนี่ผมก็เตรียมลงปลูกนะฮะ ก็มีลำไยพระอาทิตย์ด้วย นะครับลำไยพระอาทิตย์ที่ ญี่ปุ่นเนี่ยตกโลนึง โลละ1,200มั้ง หรือไงเนี่ยหรือ700ผมจำผิดก็ไม่รู้นะ ต้องขอโทษด้วยนะฮะแต่รู้ว่าแพงแล้วกันนะครับ แล้วก็มีเงาะ แต่เงาะน่าจะรอดยากเพราะผม อยู่ไกลเนาะอยู่กรุงเทพอะมาปลูกที่กบินมันก็โหไกลอะ150โลไปกลับ300โลอะ ก็เอาแค่ ก็ปลูกไปเถอะสักวันมันคงรอดอะนะ เงาะเขาต้องการน้ำเงาะกับทุเรียนเนี่ยปลูกยากเหมือนกันตรงที่ว่าเขาต้องการน้ำสม่ำเสมอแต่ต้องการน้ำไม่เยอะให้น้ำผ่านเฉยๆเนี่ยแหละเขาเรียก มันเลยยากตรงนี้นะครับ นี่เป็นมะกอกป่าลูกเดี๋ยวนี้หายากแล้วไม่ค่อยมีนะครับก็เริ่มจะแพงนะครับ อันนี้ก็เป็นชมพู่ไต้หวันยักษ์ เตรียมลูกไม้ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ผมสั่งมาจาก Facebook นะ นี่อย่างบอกเลย Facebook อย่าไปสั่งเลยครับมันไม่ค่อยจะ work ก็คือ อ่านว่าผมอ่านผิดโทษทีนะฮะ เทโย โลโกะอะไร <laughs> ก็คือมะม่วงพระอาทิตย์นั่นแหละ <laughs> ชื่อยากไงเนี่ยโคตรบอกเลยนะฮะ ต้นพันธุ์ก็แพง นะแถมมันก็ขายก็แพงแบบออกมาแล้วก็จะขาย ที่ญี่ปุ่นขายแพงอ่ะก็ เอาซะหน่อยเนาะ มันก็ต้องมีอะไรแบบ ของมันต้องมีบ้าง <laughs> แต่ไม่ได้ซื้อมาปลูกเยอะ นะครับ ส่วนใหญ่แฟนชอบกินม่วงแรดก็ซื้อพวกม่วงแรดมาปลูกนี่ แพนกล้องไปช้าๆหน่อย เพราะมีเพื่อนบอกแพนกล้องเร็วมันนี่ อันนี้นี่มะม่วงแรดนะครับ เนาะ อันนี้ก็เป็นลำไยเครือ ปลูกคู่กับลำไยคริสตัลเลยนะก็อยู่ด้วยกันได้ ครับอันนี้ลำไยอีดอ นี่ลำไยอีดอครับ นี่ต้นพะพร้าว ของมันต้องมี ของมันต้องมีพะพร้าว เขาบอกอร่อยนักอร่อยหนาไม่รู้จริงหรือเปล่านะ บอกกลิ่นมันจะลูกมันอะกลิ่นมันจะเหมือน สับปะรดกับ สับปะรดกับอะไรวะสับปะรดกับไอ้นี่กับ สับปะรดกับไอ้ กระท้อน นี่ก็ลำไยคริสตัลอีกนะครับ นี่ ไฮไลท์องุ่นบราซิล ครับ นะรอบสระก็จะเป็นพวกมะพร้าวกล้วยเพราะอะไรวะปัญหานะผมบอกเพื่อนนะ อย่าปลูกไม้ที่เป็นใบรอบสระเด็ดขาดเพราะอะไรวะฮะเหตุผลง่ายๆเลย ถ้าคุณปลูกดอกต้นไม้ที่เป็นใบ พอมันผลัดใบปุ๊บอะบ่อคุณจะตื้น คุณก็ต้องหารถเข้ามาสางอีกซึ่ง มันการที่จะสางเนี่ยมันไม่ได้แบบโอ้โหเข้ามาง่ายๆนะ คุณคิดดูนะล้อมเดี๋ยวเราล้อมรั้วแล้วเนี่ย เรารถมันจะเข้ามาโอ้โหวุ่นวายอ่ะเพราะต้นไม้มันเต็มหมดแล้วอ่ะ มันจะเข้ามาสางมาอะไรเนี่ยโอ้ผมว่ามันก็เป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่นะ มาสางบ่อเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับ ถ้าใช้คนอาจจะง่ายแต่ถ้าใช้รถเข้ามาเนี่ยยากแล้ว การสางบ่อเนี่ยนะครับ นี่บ่อผมมันลึก5 เมตรนะฮะ เพิ่งขุดไปได้ อาทิตย์เดียวนะครับแล้วก็ผมเอาปูนขาวลงไปเมื่อวานนี้ นะฮะ น้ำก็จะเริ่มใสขึ้นละ เดี๋ยวอีก10 วันผมจะมาอัปเดตนะครับ น้ำว่าผมใสป่ะผมบอกเลยผมคิดว่าใสนะผมเห็นพี่ เขาทำมันใสอ่ะมันก็ต้องใสเนี่ยนะครับ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับมีอัปเดตการปลูกต้นไม้นู่น ปลูกต้นไม้ ก็ค่อนข้าง เยอะเลยละรอบนี้นะครับเพราะปลูกรอบรั้วนะครับ นี่เป็นมะไฟแดงกับมะไฟธรรมดานะ โอเคสวัสดีครับ